สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับณัฐมีตัวกระบะปลูกมันนะครับหรือกระบะอเนกประสงค์นะครับมารีวิวนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้นะครับเราจะ test โดยการให้ ช่างนะครับด้านหลังอู่นะครับมาขึ้นนะครับดูว่าน้ำหนักตัวนี้รับได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือประมาณ สี่ร้อยแปด กิโลนะครับก็ช่างแต่ละคนนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะครับตัวนี้ ฝาข้างนะครับตัวฝาเนี่ยสามารถเปิดเปิดนะครับได้นะครับก็เราสามารถนั่งปลูกด้านข้างได้ก็คือประมาณสามร่องนะครับสามร่อง ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็เปิดข้างอีกข้างละ ข้างละสิบเซนนะครับข้างละสิบเซน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่นขนาดหนึ่งเมตรเก้าสิบนะครับก็สามารถเปิดข้างได้เหมือนกันตัวนั้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะเรามาดูโครงสร้างด้านหลังนะครับ เหล็กจะเป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องอย่างหนานะครับดูนะฮะ ด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหูนะครับ อีกอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสองรูนะครับก็ใส่ได้ทั้งรถใหญ่รถเล็กนะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมช่างนะครับบอกน้ำหนักแต่ละคนครับมาขึ้นมา อ่ะช่างน้อยก่อนเลยช่างน้อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ อ่าเจ็ดสิบสองขึ้นไปครับมาช่างเบียร์มา อ่าช่างเบียร์เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเอ็ดครับนี่นายแบบของเราครับช่างด้านหลังอู่มาช่างโน้นมานี่อันนี้หล่อหล่อที่สุดในร้าน
หกหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดมาช่างต้ามา อ่า
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าช่างเล็กหกสิบห้า นี่สุดหล่อที่สุดครับประจำทีมงาน อันนี้เท่าไหร่ครับหก หกสิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยแปดกิโลนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะดูน้ำหนักยกนะครับของกระบะปลูกมันนะฮะจับดีนะ อาทิภาพไปหน้าได้ป่ะเนี่ย นะอันนี้คือเป็นกระบะอเนกประสงค์ของเรานะฮะ จับดีนะครับอ่า อ่านะครับกระบะเราก็เวลา แก้ผู้สาวไปหน้าก็แก้ได้นะครับเด้อนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้จัดส่งให้ฟรีนะครับสองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อ่าดูขึ้นขึ้นลงนะฮะ อาจจะเสียวหน่อยนะครับอ่า ที่จริงรับน้ำหนักได้ถึงประมาณห้าร้อยห้าสิบกิโลนะครับแต่ว่าฝาไฮเรายกได้แค่สี่ร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้น้ำหนักยกอยู่ที่ สี่ร้อยแปดกิโลนะครับ อ่า ก็เวลาที่เรานั่งผูกมันเอาเอาเห็ดคือจังเขานั่งเสียบมันด้วยบัดที่นี่อ่านั่งเสียบมันทดสอบ อ่า ก็จะนั่งอยู่สามคนนะครับเสียบมันอันนี้ก็จะเป็นลำมันนะครับเป็นท่อนลำมันที่ที่อยู่ข้างหลังนะครับก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะฮะ เราก็ไปตามร่องนะครับอ่า นะครับ อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับพรีเซนเตอร์ทุกคนนะครับอ่า ก็เป็นการทดสอบนะครับรีวิวกระบะปลูกมันของเราว่าแข็งทนนะครับแล้วก็ กระบะปลูกมันเนี่ยถ้ามันเป็นราคาถูกมากๆนะครับ ตรงกลางมันจะแอนครับตรงนี้มันจะแอนจะอ่อนนะครับก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะนะครับแต่ตัวนี้ก็สามารถรับน้ำหนัก ได้เยอะนะครับในการบรรทุกนะครับขึ้นอยู่กับ ฝาไฮนะครับของรถแต่ละรุ่นนะครับว่าจะรับน้ำหนักสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นพวกสามสิบหกแรงก็ ไม่แนะนำให้ยกเกินสี่ร้อยห้าสิบกิโลนะครับต่อต่อครั้งนะครับเพราะว่าฝาไฮยิ่งยก หนักเท่าไหร่นะครับยิ่งกระตุกมากเท่านั้นนะครับฝาก็จะมีการแตกกันสึกได้นะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจะมีอยู่สองรุ่นนะครับตัวนี้ขนาดรุ่นหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับเปิดข้างได้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็รุ่นขนาดหนึ่งเมตรเก้าสิบนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสนใจติดต่อสอบถามมาที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับและก็แท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ